สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวศรีเมืองใหม่ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อขอบคุณนะคะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ทักทายพี่น้องช่วงแรกนะคะ ด้วยผลงานเพลงในอัลบั้ม แฟนเก่ากลับใจบ่ วันนี้ได้ฟังแน่นอนนะคะสำหรับบทเพลงแฟนเก่ากลับใจ วันนี้อัลบั้มโอระหนอมอลำมาฝากพี่น้อง พาพี่น้องฟอนมวนๆน้ำกันค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลนะคะ ขอบคุณนะคะพี่น้อง ประทับใจพี่น้องชาวสีเมืองใหม่ <laughs> เอาไหนขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยได้ไหมคะ?